สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟัง วันนี้ผมขอนำเอาบทความกรองสถานการณ์ จากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ ประจำวันจันทร์ที่ สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก มานำเสนอครับ หลักฐานใหม่ในมือพิธา ลุ้นพลิกชนะคดีหุ้นสื่อ ยี่สิบ ธันวาคม พิธาลิ้มเจริญรัตน์ ประธานที่ปรึกษาหัวหน้าพรรคก้าวไกล แสดงความมั่นใจก่อนเดินเข้าห้องพิจารณาคดีของศาลรัฐธรรมนูญ เพื่อสู้คดีหุ้นสื่อ ไอ ที วี ที่ศาลรัฐธรรมนูญนัดไต่สวนคำร้องวันพุธที่ ยี่สิบ ธันวาคมนี้ โดยพิธากล่าวไว้เมื่อช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาว่า เตรียมความพร้อมที่จะไปไต่สวนคดีไว้แล้วทั้งหลักฐานที่เป็นหลักฐานส่วนตัวในส่วนของผู้จัดการมรดก และหลักฐานว่า ไอ ที วี ไม่ได้เป็นสื่อต่อไปแล้ว ไม่ว่าจะมองเรื่องของรายได้เรื่องของสัญญาอนุญาตที่ต้องขอในการทำสื่อจากสำนักงานกสทช.ซึ่งทางกสทช.ตอบกลับมาชัดเจนว่า ไม่มีสัญญาอนุญาตทำสื่อของ ไอ ที วี ดังนั้นตรงนี้ก็พร้อมที่จะขึ้นบัลลังก์ในการให้ปากคำในฝั่งของผม และมั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าจะไม่ผิด ทั้งนี้ แนวเรื่องของการเป็นผู้จัดการมรดกมีหลักฐานที่ไม่เคยเปิดที่ไหนก็จะใช้ส่วนนี้จะอธิบายต่อสาธารณะ ทั้งนี้ วันพุธที่ ยี่สิบ ธันวาคม ตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที เป็นวันที่ศาลรัฐธรรมนูญจะเปิดห้องพิจารณาไต่สวนพยานบุคคล ในคำร้องคดีหุ้นสื่อ ไอ ที วี ที่พิธา อดีตหัวหน้าพรรคก้าวไกลอยู่ในสถานะผู้ถูกร้อง โดยมีคณะกรรมการการเลือกตั้งเป็นผู้ร้อง โดยวันดังกล่าว ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญจะมีการไต่สวนซักถามพยานบุคคลที่มีความสำคัญต่อรูปคดีที่ศาลเรียกมาให้ถ้อยคำ ที่ไฮไลท์น่าจะอยู่ที่พยานบุคคลในฝ่ายของพิธาที่ก่อนหน้านี้ได้ยื่นรายชื่อพยานบุคคลให้ศาลรัฐธรรมนูญเรียกมาให้ถ้อยคำ ที่พบว่ายังมีการปิดลับรายชื่ออยู่ แต่ก็มีการคาดการณ์ว่าน่าจะเป็นผู้ที่เกี่ยวข้อง พยานที่มาให้ถ้อยคำแล้วจะเป็นคุณผลบวกต่อการสู้คดีของพิธา เช่นบุคคลที่อาจจะมาให้ถ้อยคำในลักษณะที่ว่า ไอ ที วี ไม่ได้ประกอบกิจการเป็นสื่อแล้วแม้สถานะบริษัทยังเปิดดำเนินการ ยังไม่ได้ไปจดแจ้งยกเลิกกิจการต่อกรมพัฒนาธุรกิจการค้าแต่ก็เป็นเพราะต้องการเคลียร์เรื่องคดีความ ในชั้นศาลปกครองสูงสุดให้ยุติลงก่อนเป็นต้น จุดพีคของเรื่องนี้ หากพิจารณาจากที่พิธาให้สัมภาษณ์ระบุไว้ข้างต้นจะพบว่า ฝ่ายพิธาทีมฝ่ายกฎหมายประจำตัวบอกว่า เตรียมพยานหลักฐานเอกสารสำคัญ ที่จะทำให้เขาชนะคดีแยกเป็น หนึ่ง หลักฐานส่วนตัวในส่วนของผู้จัดการมรดก ที่เป็นหลักฐานที่ไม่เคยเปิดที่ไหนมาก่อนก็จะนำมาแถลงต่อศาลรัฐธรรมนูญ สอง หลักฐานเอกสารคำยืนยันจากสำนักงานกสทช.ซึ่งตามหลักกฎหมาย กสทช.มีบทบาทในการควบคุมกิจการสื่อโทรทัศน์เช่นการออกใบอนุญาตประกอบกิจการสถานีโทรทัศน์เป็นต้น จึงน่าสนใจว่าหนังสือของกสทช.ที่พิธากล่าวอ้าง จะมีน้ำหนักมากน้อยแค่ไหน ส่วนว่าข้อต่อสู้พยานหลักฐานในมือของพิธาครั้งนี้ จะเป็นข้อต่อสู้สำคัญจนทำให้พลิกเกม จนศาลรัฐธรรมนูญสิ้นสงสัยและยกคำร้อง ทำให้พิธาชนะคดีได้กลับมาทำหน้าที่สสในสภาอีกครั้งหรือไม่ ก็อยู่ที่พิธาแล้วว่าหลักฐานดังกล่าวเด็ดแค่ไหน รวมถึงต้องดูว่า ระหว่างให้ถ้อยคำต่อศาลรัฐธรรมนูญ ทางตุลาการจะมีประเด็นซักถามอะไรบ้าง และตัวพิธาตอบได้เคลียร์ทุกปมข้อสงสัยหรือไม่ และพยานบุคคลที่ศาลเรียกมาให้ถ้อยคำ จะเป็นตัวทีเด็ดที่จะพลิกเกมการตัดสินคดีมีใครบ้าง ต้องรอดูวันที่ ยี่สิบ ธันวาคมนี้ คาดหมายว่าหลังเสร็จสิ้นการไต่สวนพยานบุคคลในช่วงเย็นวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม ทางตุลาการศาลรัฐธรรมนูญจะประกาศนัดประชุมตุลาการศาลรัฐธรรมนูญเพื่อลงมติตัดสินคดีและอ่านคำวินิจฉัยในวันที่ ยี่สิบ ธันวาคมนี้ทันที โดยมีความเป็นไปได้ที่น่าจะนัดฟังคำวินิจฉัยคดีช่วงปลายเดือนมกราคมหรือไม่เกินกลางเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำหรับคำร้องคดีหุ้นสื่อ ไอ ที วี ของพิธา หลักการวินิจฉัยคดีก็มีแค่ไม่กี่ประเด็นเท่านั้น ลำดับแรก ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญจะพิจารณาก่อนเลยว่า ไอ ที วี ยังประกอบกิจการเป็นสื่อมวลชนอยู่หรือไม่ โดยศาลก็จะพิจารณาจากรายละเอียดต่างๆ เช่นงบการเงินของ ไอ ที วี ในช่วงที่ผ่านมาเป็นต้น ที่หากเสียงส่วนใหญ่ของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญเห็นว่า ไอ ที วี ไม่ได้ประกอบกิจการเป็นสื่อแล้วก็จบเลย ศาลก็จะยกคำร้อง ไม่ถือว่าพิธาเจตนาครอบครองหุ้นสื่อ ไอ ที วี ก่อนลงสมัครรับเลือกตั้ง จึงไม่ขาดคุณสมบัติการลงสมัครรับเลือกตั้งสสตามรัฐธรรมนูญและตามพรบการเลือกตั้งสส หากออกมาแบบนี้ พิธาก็ได้กลับมาทำหน้าที่สสเต็มตัวอีกครั้ง และจะกลับมาเป็นหัวหอกหลักของพรรคก้าวไกลในการทำหน้าที่ฝ่ายค้าน โดยมีภารกิจสำคัญรออยู่ คือการนำทัพสสก้าวไกล อภิปรายร่างพรบงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้ ร้อยหกสิบเจ็ด ช่วงต้นเดือนมกราคม หกเจ็ด แต่หากตุลาการศาลรัฐธรรมนูญเสียงส่วนใหญ่เห็นว่า ไอทีวียังประกอบกิจการเป็นสื่ออยู่ จากนั้นตุลาการศาลรัฐธรรมนูญจะไปพิจารณาว่า พิธามีเจตนาครอบครองหุ้นสื่อ ไอทีวีดังกล่าวก่อนลงเลือกตั้ง ไม่ได้มีการโอนหรือจำหน่ายหุ้นอันเป็นการขัดรัฐธรรมนูญและพรบเลือกตั้งสสหรือไม่ โดยหากเสียงส่วนใหญ่เห็นว่า พิธามีการครอบครองไว้จริง ถ้าเป็นแบบนี้พิธาอาจไม่รอด ศาลรัฐธรรมนูญอาจตัดสินว่า พิธาฝ่าฝืนรัฐธรรมนูญมาตรา เก้าสิบแปด วงเล็บสาม และพรบการเลือกตั้งสสที่ห้ามผู้สมัครสสถือหุ้นสื่อก่อนยื่นสมัครรับเลือกตั้ง ซึ่งผลก็คือ จะทำให้พิธาต้องพ้นสภาพการเป็นสสทันที โดยให้มีผลย้อนหลังไปตั้งแต่วันเลือกตั้ง สิบสี่ พฤษภาคม หกหก แต่จะไม่ถูกตัดสิทธิการเมืองการเลือกตั้งแต่อย่างใด เพียงแค่หลุดจากสสเท่านั้น อย่างไรก็ตาม หากพิธาไม่รอด ก็อาจมีเสียวอีก เพราะกกต.อาจฟันดาบสองในคดีอาญา ตามมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด พรบการเลือกตั้งสสที่บัญญัติว่า ผู้ใดรู้อยู่แล้วว่าตนไม่มีสิทธิ์รับสมัครเลือกตั้ง เนื่องจากขาดคุณสมบัติหรือมีลักษณะต้องห้าม มิให้ใช้สิทธิสมัครรับเลือกตั้ง ได้สมัครรับเลือกตั้ง หรือทำหนังสือยินยอมให้พรรคการเมืองเสนอรายชื่อเพื่อสมัครรับเลือกตั้งแบบบัญชีรายชื่อ ต้องระวางโทษจำคุก หนึ่งถึงสิบ ปี ปรับ สองหมื่น ถึง สองแสน บาท ให้ศาลสั่งเพิกถอนสิทธิ์เลือกตั้ง ยี่สิบ ปี ที่แม้ก่อนหน้านี้จะมีข่าวว่า คณะอนุกรรมการวินิจฉัยคำร้องและปัญหาหรือข้อโต้แย้งพิจารณาของกกต.มีความเห็นให้ยกคำร้องไม่เอาผิดพิธา เนื่องจากหลักการเอาผิดในคดีอาญาจะดูเรื่องเจตนาเป็นสำคัญ โดยอนุกรรมการเห็นว่าพิธาไม่มีเจตนา แต่ต่อมาก็มีข่าวว่ากกต.อนุกรรมการไต่สวนชะลอการพิจารณาเรื่องนี้ไว้ก่อน เพื่อรอผลคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญก่อน จากนั้นจึงค่อยกลับมาพิจารณาอีกครั้ง ซึ่งหากรายละเอียดในคำวินิจฉัยกลางในคดีนี้ออกมาชี้ว่า พิธามีเจตนาถือหุ้นสื่อไอทีวี ก็อาจทำให้กกต.ฟันคดีอาญาพิธาตามมาก็เป็นได้ คดีหุ้นสื่อไอทีวีจะทำให้พิธาต้องตกม้าตาย พ้นจากการเป็นสสเป็นคนที่สามของอนาคตใหม่ก้าวไกล ตามรอยธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ และธันวรินทร์สุขพิสิทธิ์ อดีตสสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลหรือไม่ บอกได้เลย ศึกนี้ ไม่มีต่อเวลา มีแต่นับถอยหลัง รอวันปิดเกม ศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆ มาเล่าสู่กันฟังทุกวัน สวัสดีครับ Angel เซเว่น เอท ไนน์ Realty บริษัทของคนไทยที่ประกอบการธุรกิจด้านบริการซื้อขายบ้าน ธุรกิจร้านค้า และทำโลนของอสังหาริมทรัพย์ในสหรัฐอเมริกา ดำเนินงานโดยคุณแอปเปิลแพมลี คนไทยชาวพะเยา ซึ่งไปประสบความสำเร็จในอเมริกา ประสงค์จะให้เราบริการหรือช่วยเหลือในการจะซื้อบ้าน ซื้ออสังหาริมทรัพย์ เราเป็นคนไทยที่ไม่ลืมแผ่นดินเกิด และยินดีจะช่วยเหลือดูแล หรือให้คำปรึกษากับทุกคนในทุกๆเรื่องที่ท่านต้องการอยากจะให้เราทำให้ในสหรัฐอเมริกา สนใจติดต่อโดยตรงที่คุณแอปเปิลเพมลี ตามหมายเลขโทรศัพท์ อีเมลข้างบนนี้ เรายินดีดูแลทุกท่านเสมือนเป็นครอบครัวของเรา Angel เซเว่น เอท ไนน์ Realty.